สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำผัดเห็ดค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาซอยพริกกับกระเทียมกันนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อมาก็หมูสามชั้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะใช้หมูสับก็ได้นะคะ นี่เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ ก็เหมือนกับเห็ดนางฟ้าบ้านเรานะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงในกระทะค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยนะคะ ต่อมาก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไปจนหมูสุกเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดต่อจนเห็ดสุกเลยนะคะ ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมไปด้วยนะคะ ดาวไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ทำอะไรเนี่ยไม่เคยครบเลยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจนะคะ เมนูเร่งด่วนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ